สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับ Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ พี่หนุ่มคะคำว่าตกแต่งเนี่ย พี่หนุ่มให้ความจำกัดความว่าอย่างไร
ตกแต่งนะครับครูตกแต่งเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยๆครับ
อืม อืม
เวลาที่เพื่อนๆรุ่นเดียวกันเนี่ยบอกว่า
อืม
จะแต่งงานละ
อืม
ก็ต้องตกแต่งเรือนหอ
อืม
ตกแต่งบ้านใหม่
อืม
หรือว่าบางทีย้ายที่อยู่เนี่ยแล้วก็อากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
มันมีความร้อนมากขึ้น ก็ไปตกแต่งใหม่
อืม
ปลูกต้นไม้บ้างทำอะไรเพิ่มเติม จัดสวนให้มันดูสวยงามเพิ่มเติมขึ้นครับ
อืม อืมใช่ค่ะ แต่ตกแต่งวันนี้ที่คุณครูจะพูดเนี่ยไม่ใช่ตกแต่งอย่างที่พี่หนุ่มพูด
ครับ อ้าว
แต่เป็นการตกแต่งหัวใจค่ะ
อ๋อครับ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คือคำว่า decorate decorate ที่แปลว่าตกแต่งค่ะ ตัวอย่างค่ะ Don't wait for someone to bring you flowers. Plant your own garden and decorate your own soul. Don't wait for someone to bring you flowers. Plant your own garden and decorate your own soul. นั่นก็คือ อย่ารอให้ใครนำดอกไม้มามอบให้เราค่ะ
ครับ
มันอาจช้าเกินไปค่ะ
ครับ
เราลงมือปลูกต้นไม้แต่งสวนของเราด้วยมือเราเองดีกว่าค่ะ เพื่อที่จะตกแต่งหัวใจจิตใจของเราค่ะ
ครับ ถ้าครูพูดนะครับ ผมต้องเข้าเรื่องนี้เลยครับว่าตอนนี้โลกของเราเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะของโลกร้อน
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าเราตกแต่งสวนตกแต่งจิตใจเรา ปลูกต้นไม้คนละต้น
อืม ค่ะ
นะครับ ก็อาจจะทำให้โลกใบนี้
ค่ะ
เย็นขึ้นก็ได้
ใช่ค่ะ
ครับ
พูดอย่างนี้แล้วคุณครูนึกถึงเมื่อสามปีที่แล้ว คุณครูมีโครงการหนึ่งกล้าฝ่าภัย
ครับ อ้าว
คุณครูก็ถามในห้องเรียนว่าเด็กๆมีใครในชีวิตเคยปลูกไม้ยืนต้นสักหนึ่งต้นไหม
ครับ
ปรากฏว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยค่ะ
ครับผม
คุณครูก็เลยไปเอากล้าไม้จากกรมป่าไม้มาให้
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเด็กนำมาโพสต์ลง Facebook น่ารักมากค่ะพี่หนุ่ม
ครับ
แกนำต้นอินทนิลน้ำไปปลูก
ครับ
แล้วตอนก่อนปลูกเนี่ยคุณพ่อบอกว่ารกนะ ที่ไหนได้คะ
อืม
วันนี้ สาม ปีของต้นไม้ กลายเป็นออกซิเจนให้พวกเราได้หายใจอย่างสดชื่นค่ะ
โอ้โห ยอดเยี่ยมมากเลยครับครูครับ
นั่นแหละค่ะ
กลับมาพบกับ Happy English by KruSomsri นะครับ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by KruSomsri ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ